สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้ อี พี ใหม่พามาพบ RockShox Vivid นะครับ Vivid ตัวนี้นะครับเป็นโช้คแบบ Double Tube เหมือนกันนะครับ ก็คือมี แกนภายในนะครับ อีกชิ้นนะประกอบลักษณะเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่จะพามาดูวันนี้เพราะว่าโช้ค Vivid ตัวนี้จริงๆใช้อะไหล่ไม่ค่อยเยอะนะครับ จะมีอะไหล่แพงๆแค่ชิ้น ฟ้าๆตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นเนี่ยก็จะธรรมดานะครับ แล้วก็ที่จะพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเครื่องมือพิเศษ นะครับ หน้าตาสองตัวนี้ คือตอนนี้ผมล้างเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าเครื่องแล้ว แต่จะเอามาเล่าให้ฟังกันก่อน เพราะว่า ตอนจะเข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ต้องมีเครื่องมือพิเศษสองตัวนะครับ เครื่องมือตัวหนึ่งก็คือเครื่องคือเครื่องมือไข seal head ตรงนี้นะครับ จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ผมก็จะขันล็อกเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่อง ยิงน้ำมันนะครับ คือใส่ tube เข้าไปอย่างนี้นะครับ ประกอบให้เสร็จเลยปั๊บ แล้วก็ใส่ ไอ เอฟ พี เข้าไปปั๊บล็อกตำแหน่งนะครับ ล็อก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 ลูกสูบ ไม่ใช่เรียกล็อกยังไม่ล็อกตำแหน่งนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ พอน้ำมันเข้าไปเต็มหมดแล้วไม่มีฟองนะครับ ผมก็ต้องให้แกนมันยืดสุดใช่ไหมแต่สังเกตไหมฮะ มันจะมีสปริงรีเทนเนอร์อันนี้จะช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็การ bottom out นะครับ ให้ทำให้โช้คเนี่ยไม่ bottom out สุดนะครับ เดี๋ยวผมบี้ให้ดูเนี่ยครับเวลากระแทกปั้งปั้งนี่นะครับ เขาเรียกสปริงรีเทนเนอร์นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่ารุ่นใหม่ไม่น่าจะใช้กันแล้วนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดมันมีสปริงรีเทนเนอร์ตรงนี้จะทำให้ผมตั้ง ไอ เอฟ พี ตรงนี้ผิดนะครับ ก็เลยต้องมีเครื่องมือพิเศษมาอย่างนี้ครับ ใส่เครื่องมือไข นะครับหนึ่งชิ้น ใส่เครื่องมือค้ำความสูงนะครับ อันนี้จริงมันถอดปรับได้นะครับ แต่ผมเคยตั้งมาแล้วผมก็เลย ยึดตำแหน่งได้เลยนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อย set up ไอ เอฟ พี นะครับ ถ้าไม่งั้นมั่วครับทำไม่ได้ นี่แหละครับ Vivid จะวุ่นวายตรงนี้หน่อย นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นมาเป็นความรู้อ้ออีกนิดนะครับ Vivid ตัวนี้เนี่ย จะมีการใช้วัสดุที่แปลกๆครับ ไม่ค่อยแข็งแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ โดนน้ำยาล้างหรือแอลกอฮอล์ปกติเนี่ยถ้าโดนน้ำยาล้างจะโหดกว่านี้นะครับ แต่นี้ผมใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้า เป็นเอทานอลนะครับ แล้วก็เป็น food grade ด้วยนะครับ ก็จะไม่แรงนะครับ ในการทำความสะอาด ชิ้นส่วนของผมทั้งหมดนะครับ แต่ เจ้า rubber ไปเรียกดีกว่าเรียก พี ยู โฟมตัวนี้ที่เป็นการกระแทกนะครับ โดนไปนิดเดียวเนี่ยผมว่า อาการไม่ค่อยดีเลย แสดงว่าจริงๆต้องล้างได้ด้วยแค่น้ำเปล่านะครับ น่าจะโดนได้แค่น้ำเปล่า แต่โดนน้ำเปล่าก็ชุ่มความสกปรกอีกนะครับ เปลี่ยนก็อีกหลายตังค์นะครับ RockShox ต้องเบิกด้วย โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วก็เข้าเครื่องยิงน้ำมันนะครับ แล้วก็ คอยตั้ง ไอ เอฟ พี ด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ